สาบานให้ตายไม่เคยรักใครเลยมาก่อน
ถูกต้อง
เราเรียกร้องกันเลยหุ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 ยเราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเรา
ใช่เหรอวะ
เราได้อะไรจากสิ่งนี้ ผมเล่นไปแล้วผมก็รู้สึกเลยว่าตอนนี้ทุกคนยืนไม่คุ้มร้อนแน่ๆเลย คุ้มเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ บา ฮือนาเนเนเนตาหุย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 เราชาวนาอยู่กับควาย
มันไปคีย์ไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่แค่เพศเท่านั้นที่มีการลื่นไหลนะครับดนตรีก็มีการลื่นล้มเช่นกันนะครับ เออ เออคุณคุณอยากฟังเพลงอะไรอ่ะเผื่อผมร้องได้ ฮะ
เพลงนี้
เอาเอาฮะ ผ้าพันแผลข้ามเลยผมจะไม่เต้นไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ